ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องสนมรักในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่ 826 นางกลัว เมื่อมองดูใบหน้าที่หล่อเหลานี้สมองของอินชิงเสวียนก็นึกย้อนกลับไปที่ภาพที่โหดเหี้ยมที่เขาแทงทะลุร่างของเสี่ยวหนานเฟิงเหยียบเลือดสดๆค่อยๆย่างเข้ามาหานางทีละก้าว เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น เจ้าไม่ใช่อินชิงเสวียนตัวจริงเจ้าเป็นตัวปลอม ฉากในมโนภาพนั้นสมจริงราวกับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาอินชิงเสวียนอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นสะท้าน นางหลุบตาลงพูดด้วยเสียงแผ่วต่ำได้ท่านไปเถอะ เย่จิงอวีเม้มริมฝีปาก ข้าจะไปส่งเจ้ากลับห้อง ทั้งสองเดินไปอย่างเงียบงันตลอดทางจนกระทั่งถึงห้องนอนอินชิงเสวียนก็ปิดประตู ฝันดีนะ นางคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นที่หน้าประตู เสวียนเอ๋อก็เช่นกัน หลังจากที่เย่จิงอวีพูดจบก็เดินเข้าไปในห้องลับ ข้างในนั้นมืดมิดและเย่จิงอวีไม่ได้จุดตะเกียงเดินตามทางที่จำได้แล้วนั่งลงบนแผ่นหินที่เขามักจะนั่งสมาธิบ่อยๆ จิตใจยังคิดถึงมโนภาพที่เหมือนจริงจนไม่อาจลืมเลือน สิ่งที่เสวียนเอ๋อพูดไม่ผิดตัวเองติดค้างนางมากเกินไปจริงๆอินชิงเสวียนและเย่จิงเย่าต่างมีความรักให้แก่กันไม่มีใครในเมืองหลวงที่ไม่รู้เรื่องนี้ฮ่องเต้องค์ก่อนประทานอภิเษกสมรสให้อินชิงเสวียนกับเขาซึ่งนับเป็นความอัปยศสูอย่างยิ่ง ข่าวลือที่ระคายหูเหล่านั้นยังทำให้เย่จิงอวีมีความคิดอคติคิดว่าอินชิงเสวียนเป็นสตรีจิตรวนเรเขาจะยอมลดตัวไปกราบไหว้ฟ้าดินกับนางได้อย่างไร จึงให้หลี่เต๋อฟูหาไก่มาทำหน้าที่นี้แทน เขาไม่เคยสนใจผู้หญิงคนนี้เลยไม่สนใจว่านางจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรแม้เขาจะถูกอินชิงเสวียนวางยาพิษแต่ก็ไม่เคยคิดอยากมองใบหน้านั้นด้วยความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเพียงพอให้เขาหยิบชุดคลุมขึ้นมาปกปิดอินชิงเสวียนไว้ เป็นเพราะเหตุนี้ตอนแรกเขาจึงจำอินชิงเสวียนในวังไม่ได้ แต่เมื่อภาพที่เกี่ยวกับนางทุกอย่างฉายต่อหน้าต่อตาเขาราวกับตะเกียงหมุนเย่จิงอวีก็รู้สึกปวดใจ เพื่อชดเชยความผิดของตัวเองเขาชี้กวางเป็นม้าก็หลายครั้งกระทำโดยพลการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองทำได้ก็เพื่อนาง เขาคิดว่าทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้วทั้งสองสามารถเริ่มต้นใหม่ได้แต่สิ่งที่ปรากฏในมโนภาพนี้ทำให้เย่จิงอวีต้องถอนตัวกลับอยู่มิวาย บาดแผลของคนคนหนึ่งยากที่จะรักษาให้หายได้เช่นเดียวกับสิ่งที่ฮ่องเต้องค์ก่อนเคยทำกับเขา จนถึงวันนี้เย่จิงอวียังจำได้ว่าฮ่องเต้องค์ก่อนพูดฉีกหน้าตัวเองต่อหน้าองค์ชายคนอื่นไว้อย่างไร แต่ตัวเองกลับทำร้ายเสวียนเอ๋อเป็นแผลลึกเพียงนั้น นึกถึงตอนที่นางปลอมเป็นขันทีน้อยให้ตัวเองเอาเนื้อให้นางเย่จิงอวีก็อดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความทุกข์ใจ เขาอยากใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิตเพื่อแก้ไขแต่กลับไม่รู้เลยว่าตัวเองจะมีโอกาสนี้หรือไม่ แค่ในหัวปรากฏภาพอินชิงเสวียนอุ้มเจ้าเอ๋อจากไปก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดอยู่ในลำคอช่างเจ็บปวดรวมร้างเหลือเกิน ในห้องนอนอินชิงเสวียนก็นอนพลิกตัวไปมาเช่นกัน ก่อนที่นางจะตกหลุมรักเย่จิงอวีนางไม่เคยกังวลใดๆเลยแต่ตอนนี้กลับแตกต่างออกไป นางถือว่าเย่จิงอวีเป็นสามีของนางถ้าวันหนึ่งเขารู้ว่าคนเคียงหมอนถูกสลับวิญญาณเขาจะรู้สึกอย่างไร ขนาดตัวเองยังทนไม่ได้ที่ร่างของเย่จิงอวีจะกลายเป็นตู้เยี่ยนแล้วเขาจะทนได้อย่างไรที่นางกลายเป็นคนอื่นอีกคน และสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องไม่ใช่นางที่ช่วยชีวิตเขาแต่เป็นเจ้าของร่างเดิมเด็กคนนั้นก็เป็นลูกของเขากับเจ้าของร่างเดิมอย่างมากตัวเองเป็นเพียงตัวแทนเท่านั้น เมื่อคิดถึงสิ่งนี้อินชิงเสวียนก็อดไม่ได้ที่จะกัดริมฝีปากน้ำตาเค็มๆไหลจากแก้มลงมาอย่างเงียบเชียบ นางต้องการอธิบายให้เย่จิงอวีรู้อย่างชัดเจนแต่จู่ๆก็พบว่าตัวเองไม่มีความกล้าหาญเลย ในความสัมพันธ์นี้นางทุ่มเทไม่น้อยไปกว่าเย่จิงอวีนางกลัวว่าเมื่อบอกความจริงออกไปทุกอย่างจะสูญเปล่า แต่ถ้าไม่พูดอะไรก็รู้สึกเหมือนมีหินก้อนใหญ่กดลงบนหัวใจทำให้อึดอัดหายใจไม่ออก ควรทำอย่างไรดีหนอ ทำอย่างไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่ 827 มีโอกาส ทั้งคู่หมกมุ่นอยู่กับความคิดของตัวเองเพียงชั่วพริบตาก็รุ่งสางแล้ว เสียงหัวเราะของเซี่ยวอินหวนและเสี่ยวหนานเฟิงมาจากนอกประตู อินชิงเสวียนสวมรองเท้าและลุกจากเตียงทันทีเดินไปที่ประตูแล้วหยุดชะงัก นางไม่ใช่แม่ผู้ให้กำเนิดที่แท้จริงของเสี่ยวหนานเฟิงจะมีสิทธิ์อะไรไปกอดเขา ครั้นได้ยินเสียงหัวเราะใสๆประหนึ่งกระดิ่งเงินของเด็กอินชิงเสวียนก็กัดริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว ในเวลานี้เสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงของต่งจืออวีมาจากข้างนอก แม่นางชิงเสวียนอยู่หรือไม่พวกเราจะกลับแล้ว อินชิงเสวียนรีบกลืนความขมขื่นในลำคออย่างรวดเร็วลูบผมให้เรียบแล้วเปิดประตู ฝืนยิ้มถามว่าทำไมถึงกลับไปเร็วนัก เรากินเลี้ยงมาทั้งคืนแล้วได้เวลากลับแล้ว ต่งจืออวีหัวเราะอย่างซื่อบื้อแล้วถามอีกว่าแม่นางชิงเสวียนเจ้าร้องไห้หรือทำไมตาของเจ้าถึงแดงขนาดนี้ ต่งจืออวีซื่อบื้อเกินไปคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นทั้งยังพูดจาผงผางเซี่ยวอินหวนจึงอุ้มเสี่ยวหนานเฟิงเข้ามาหาทันที เมื่อเห็นดวงตาที่บวมแดงของอินชิงเสวียนนางก็ถามด้วยความเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นอวีเอ๋อรังแกเจ้าหรือเปล่า อินชิงเสวียนพูดโดยเร็วไม่ใช่เจ้ากะบางทีอาจเป็นเพราะไม่ได้นอนทั้งคืนได้นอนอีกหน่อยคงดีขึ้น ทันใดนั้นก็นึกถึงเรือลำนั้นอีกครั้งรีบพูดว่าเมื่อคืนมีคนเผาเรือใหญ่ที่ชายทะเลถึงข้ากับอาวีจะพยายามปกป้องเต็มที่แต่อุปกรณ์มากมายก็เสียหายไม่ทราบว่าศิษย์สำนักใดไปลาดตระเวนชายทะเลเมื่อคืนนี้หรือ ตงจืออวีดูประหลาดใจ มีคนเผาเรือจริงๆหรือ เกิงหวนก็โผล่หน้ามาด้วย คนผู้นั้นถูกจับได้หรือยัง อินชิงเสวียนพูดอย่างหดหู่แม้เราจะต่อสู้กับเขาแต่ก็ยังปล่อยให้เขาหนีไปได้คนผู้นั้นไม่เพียงมีวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งแต่เขายังมีวิชาเนตรด้วยสามารถทำให้คนเข้าสู่ห้วงมโนภาพพวกเราถูกควบคุมด้วยวิชาเนตรของเขา เจ้าสำนักเซี่ยวกำลังพูดคุยกับเจ้าสำนักเฮ่อและผู้อาวุโสวีทั้งสามคนล้วนเป็นคนที่มีหูตาว่องไวพอได้ยินก็เดินมาทางนี้ทันที เกิดอะไรขึ้น แล้วอินชิงเสวียนก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อีกรอบนอกจากเรื่องฝนน้ำผู้วิญญาณที่ถูกปิดบังไว้ ครั้นได้ยินดังนี้เจ้าสำนักเซี่ยวก็ขมวดคิ้วฮวาเฉียนเจ้าไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้เมื่อคืนสำนักไหนเฝ้าอยู่ที่ชายทะเล เจ้าค่ะฮวาเชียนตอบรับคำสั่งแล้วออกไปทันที ผู้อาวุโสสวีลูบเคราแล้วพูดว่าหากมีสายลับจริงคงหลบซ่อนอยู่ที่นี่นานแล้วควรตรวจสอบอย่างละเอียดทันที จู่ๆเจ้าสำนักเซี่ยวก็ถามด้วยน้ำเสียงทุ้มเถียนเซอหลินล่ะ เซี่ยวอินหวนตกใจเล็กน้อย ไม่เห็นพวกเขาเจ้าค่ะ ดวงตาของเจ้าสำนักเซี่ยวเปลี่ยนไปเล็กน้อย ซื่อเมี่ยวอินรีบไปตามหาเดี๋ยวนี้ ทันทีที่เขาพูดจบโมริตคาวาซึบาเมะซึ่งมีเลือดเต็มตัวก็เดินเข้ามาจากด้านนอก ในมือของเขามีศพสองศพทันทีที่เข้ามาในประตูก็คุกเข่าลงพูดทั้งน้ำตาเจ้าสำนักเซี่ยวได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับข้าด้วยเช้านี้เราออกไปลาดตระเวนแต่กลับถูกทำร้ายศิษย์น้องทั้งสองของข้าถูกคนทำร้ายจนตาย เมื่อเห็นศพทั้งสองนี้เกิดหงวนก็อดไม่ได้ที่จะถอยกลับ บริเวณเหนือคิ้วของพวกเขาถูกตัดออกเผยให้เห็นสมองววัดทุกคนเพิ่งกินข้าวเสร็จแม้แต่ชายชราทั้งสามก็รู้สึกผะอืดผะอม ใครโจมตีพวกเจ้า โมริตคาวาซึบาเมะร้องไห้และพูดว่าเขาเป็นชายวัยกลางคนมือสามารถปล่อยแสงสีม่วงได้ผู้เยาว์ก็เกือบไม่รอดแต่สุดท้ายก็หนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด ชายชราทั้งสามอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันพวกเขาไม่เคยได้ยินวรยุทธ์เช่นนี้มาก่อน เดิมที่เจ้าสำนักเซี่ยวได้ใส่สังสเถียรแล้วแต่เมื่อเห็นเขาในสภาพเช่นนี้ก็ระงับความสงสัยไว้ก่อน นักพรตเทียนจีไม่สนใจเรื่องทางโลกไม่ค่อยออกมาเพ่นพ่านในโลกมนุษย์ยิ่งกว่านั้นลายมือของเขายังพิเศษผสมผสานกับอักขรยันต์จึงไม่มีทางเลียนแบบได้ เจ้าลุกขึ้นก่อน เขาดึงโมริตคาวาซึบาเมะขึ้นมาแล้วถามด้วยน้ำเสียงทุ้มถ้าได้เห็นคนผู้นี้อีกครั้งเจ้าจะจำเขาได้หรือไม่ โมริตคาวาซึบาเมะพยักหน้าซ้ำๆจำได้ข้าจำเขาได้แน่นอน เจ้าสำนักเซี่ยวพยักหน้าแล้วกล่าวว่าดีข้าจะส่งคนไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ในใจของอินชิงเสวียนยังคงนคกถึงเรืออยู่จึงพูดกับเจ้าสำนักเซี่ยวชิงเสวียนจะไปแจ้งเย่จิงหลานเดี๋ยวนี้ให้เขารีบซ่อมแซมเรือ นางรีบมาที่ประตูห้องเย่จิงหลานแล้วผลักเปิดออกเบาๆแต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น หรือว่าเขาไปที่ชายทะเลแล้ว หลังจากที่อินชิงเสวียนแจ้งเจ้าสำนักเซี่ยวพวกเขาก็พาศิษย์สองคนไปที่ชายฝั่ง ไม่ไกลนักมริตคาวาซึบาเมะก็ยกมุมปากขึ้น ตราบใดที่เย่จิงหลานไม่อยู่ที่นี่เช่นนั้นก็จัดการได้ง่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่828แปลกแยกณเป่ยไห่บริเวณชายฝั่ง อินชิงเสวียนมาถึงชายทะเลพร้อมกับศิษย์สองคนจากหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ ในเวลานี้ศิษย์สำนักต่างๆจำนวนมากมารวมตัวกันรอบเรือพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่างก็ยืนชุมนุมกันชี้ไม้ชี้มือไปที่เรือ ช่างฝีมือหลายคนก็มาถึงเช่นกัน เมื่อเห็นว่าเรือถูกไฟไหม้พวกเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรอยู่พักหนึ่ง คุณชายน้อยเย่อยู่ที่นี่หรือเปล่า อินชิงเสวียนมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นเย่จิงหลานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี ฟางรั่วเดินออกมาจากด้านหลังเรือกระซิบข้าออกมาตั้งแต่ตี 5แต่ไม่เห็นคุณชายน้อยเย่เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เมื่อคืนฟางรั่วอวินฉายและจังวีจินกำลังดื่มอยู่ที่โต๊ะเดียวกันทุกคนต่างหัวเราะสนุกสนานกันฟางรั่วก็ดื่มไปหลายจอกจึงเข้านอนเร็ว พอฟ้าสางก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะแต่นอนไม่หลับจึงออกมาที่ชายทะเลรับลมทะเลและบรรเทาอาการเมาค้างทันทีที่มาถึงก็เห็นเรือเสียหายอย่างไม่คาดคิด เพื่อป้องกันไม่ให้เรือได้รับความเสียหายอีกจึงเฝ้าปกป้องเรืออยู่ที่นี่ อินชิงเสวียนรู้สึกหนาวจับขั้วหัวใจ เมื่อคืนเขาออกไปข้างนอกหรือไม่ ฟางรั่วคิดอย่างรอบคอบอยู่พักหนึ่ง ไม่มีเพียงครู่เดียวคุณชายน้อยเย่ก็มาหวังซุ่นช่วยพาเขากลับห้องแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกจนพวกเรากลับเข้าในห้อง หรือว่าเขาเข้าไปอยู่ในมิติ อินชิงเสวียนเอามือป้องปากและตะโกนเสียงดังทันทีเย่จิงหลานเย่จิงหลาน หลังจากรอสักพักก็ไม่มีเสียงใดๆอินชิงเสวียนคิดอีกว่าถ้าเขาจะเข้าไปพักผ่อนในมิติคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าไปตอนอยู่ที่นี่จึงพูดกับฟางรั่วว่าเจ้าดูที่นี่ไว้ข้าจะกลับไปดูที่สำนักให้ช่างฝีมือทำงานเล็กๆน้อยๆรอไปก่อน อินชิงเสวียนไม่รู้ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจึงไม่สามารถมอบหมายงานให้พวกเขาได้เรือได้รับความเสียหายหลายแห่งต้องหาตัวเย่จิงหลานให้พบถึงจะแก้ไขได้ นางมีความกังวลใจเมื่อออกจากชายฝั่งนางก็แลกความเร็วมิติและรีบไปที่หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์โดยเร็ว หลังจากผลักเปิดประตูห้องของเย่จิงหลานแล้วก็ยังไม่เห็นเงาของเขากับหวังซุ่นเลย อินชิงเสวียนตะโกนหลายครั้งอย่างไม่ลดละแต่ไม่มีคำตอบซึ่งหมายความว่าเย่จิงหลานไม่ได้อยู่ที่นี่เช่นกัน แม้ว่าภายนอกเขาจะดูอายุเพียงไม่กี่ปีแต่วิญญาณที่อยู่ในร่างเป็นคนอายุ20ปี บางครั้งเย่จิงหลานอาจดื้อด้านไปบ้างแต่เมื่อเป็นเรื่องสำคัญเขาไม่เคยพลาดยิ่งไม่ต้องพูดถึงการหายตัวไปโดยไม่มีเหตุผลถ้าหาทั้งสองแห่งแล้วยังไม่พบเขางั้นก็มีเพียงผลลัพธ์เดียวเท่านั้นคือเกิดเรื่องขึ้นกับเย่จิงหลานแล้ว อินชิงเสวียนสงบจิตใจถามศิษย์หลายคนพวกเขาก็พูดเช่นเดียวกับฟางรั่วบอกว่าเย่จิงหลานกลับห้องแล้วไม่ได้ออกมาอีก เมื่อมองไปที่เครื่องเรือนในห้องอินชิงเสวียนก็รู้สึกสับสน เย่จิงหลานเป็นเพื่อนจากโลกปัจจุบันเพียงคนเดียวของนางสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องไม่มีเรื่องใดที่ไม่กล้าคุยกัน หากเกิดอะไรขึ้นกับเขาตัวเองคงได้อยู่คนเดียวจริงๆในเวลานี้ทันใดนั้นไฟที่ประตูก็รีลงมีร่างสูงปรากฏที่ประตู เสวียนเอ๋ยเย่จิงหลานยังหาไม่เจอหรือ เมื่ออินชิงเสวียนเงยหน้าขึ้นก็เห็นเย่จิงอวียืนอยู่ที่ประตูทันที ตาขาวของเรียวตาคู่นั้นเต็มไปด้วยเส้นเลือดน้ำเสียงแหบห้าวมาก เมื่อเห็นเขาในสภาพเช่นนี้อินชิงเสวียนก็ค่อนข้างปวดใจ หรือว่าในมโนภาพของเขาก็เหมือนกับตัวเองเขากำลังกลุ้มใจเรื่องที่ตัวเองไม่ใช่เจ้าของเดิมเหมือนกันหรือ เมื่อคิดถึงน้ำเสียงที่เย็นชาหัวใจของอินชิงเสวียนก็สั่นสะท้าน นางรีตาลงแล้วกระซิบยังไม่มี เย่จิงอวียืนอยู่ที่ประตูพูดด้วยน้ำเสียงแหบห้าวเสวียนเอ๋อไม่ต้องกังวลท่านตาให้เหล่าศิษย์ค้นหาทุกที่แล้วเย่จิงหลานต้องไม่เป็นไร เมื่อเห็นว่าเขาไม่เต็มใจที่จะเข้าประตูมาด้วยซ้ำหัวใจของอินชิงเสวียนก็รู้สึกเย็นชา นางระงับความขมขื่นในลำคอแล้วคลี่ยิ้มฝืนๆขอบคุณข้ารู้แล้ว แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่ 829 ไร้ข่าวคราว เดิมทีเย่จิงอวีต้องการเข้ามาปลอบใจหญิงสาวแต่เมื่อเห็นนางเอาแต่ก้มหน้าก้มตาไม่เต็มใจที่จะมองตัวเองในใจก็รู้สึกไม่ดีเท้าที่กำลังจะก้าวเข้าไปในห้องก็วางกลับที่เดิมเงียบๆเสวียนเอ๋อไม่ได้นอนทั้งคืนคงจะง่วงมากพักผ่อนเยอะๆข้าจะพาไปเสวียออกไปตามหาเอง เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าที่ห่างออกไป ในที่สุดอินชิงเสวียนก็ทนไม่ได้ต้องวิ่งออกไปดูที่ประตูเย่จิงอวีพาไปเสวียออกจากหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์แล้ว เขาไม่ได้นอนทั้งคืนอินชิงเสวียนต้องการให้เย่จิงอวีพักผ่อนสักพักหนึ่งจนกระทั่งร่างสูงหายไปคำพูดอึกอักอยู่บนริมฝีปากเป็นเวลานานก็ไม่ได้พูดออกไป ไม่เพียงแต่นางรู้สึกแปลกแยก นางยังรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเย่จิงอวี อินชิงเสวียนหายใจเข้าลึกๆตัดสินใจไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้ต้องตามหาคนก่อน ไม่นานเหล่าศิษย์ก็กลับมาที่หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่มีใครมีข่าวคราวของเย่จิงหลานจู่ๆหัวใจของอินชิงเสวียนก็ตกลงมาจนถึงจุดต่ำสุด ตอนเที่ยงอวินฉายและจังวีจินจูงมือเสี่ยวหนานเฟิงไปส่งอาหารให้อินชิงเสวียนแต่นางไม่มีความอยากอาหารเลยพอกินได้ 2-3 คำนางก็วางลง เสี่ยวหนานเฟิงเหมือนจะรับรู้ว่าอินชิงเสวียนกำลังอารมณ์ไม่ดีจึงคว้ากระโปรงของนางแล้วพยายามปีนขึ้นไปบนตักของอินชิงเสวียน เสียงเล็กๆเจรจาเจ้ยเจ้าสวยแม่สวยแม่ เมื่อมองดูเด็กน้อยน่ารักคนนี้อินชิงเสวียนก็รู้สึกแสบจมูกทันที นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วกอดร่างกายที่อ่อนนุ่มของเสี่ยวหนานเฟิง เด็กดีแม่ไม่เป็นไร เสี่ยวหนานเฟิงยื่นมือเล็กๆออกมาทันทีกอดรอบคอของอินชิงเสวียนและเกลือกหน้าไปมากับใบหน้าเล็กๆที่เรียบเนียนของนางราวกับลูกแมวน้อยก็ไม่ปาน สวยแม่ยิ้มสวยแม่ยิ้ม อินชิงเสวียนทำได้เพียงฝืนยิ้มเท่านั้น แม่มีความสุขมากลูกไม่ต้องห่วงแม่นะ เสี่ยวหนานเฟิงออกแรงกอดอินชิงเสวียนด้วยสองมือเล็กๆแล้วปากนุ่มๆก็จูบใบหน้าของนางเหมือนไก่จิกข้าว สัมผัสที่นุ่มนวลทำให้หัวใจของอินชิงเสวียนรู้สึกอบอุ่นขึ้น นางดูแลเสี่ยวหนานเฟิงมานานเฝ้าดูเขาเติบโตขึ้นทุกวันแล้วจะต่างอะไรกับแม่ลูกแท้ๆล่ะ นางสูดจมูกแรงๆกอดเสี่ยวหนานเฟิงไว้ในอ้อมแขนแน่นแล้วจูบใบหน้าขาวราวกับไข่ปอกของเขาเบาๆแซงทำเป็นผ่อนคลายแล้วพูดว่าขอบคุณนะลูกรักแม่อารมณ์ดีขึ้นมากแล้ว เมื่อเห็นรอยยิ้มของอินชิงเสวียนอวินชายและจังวีจินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก พระสนมไม่ต้องกังวลคนในเป่ยไห่ล้วนเป็นคนในสำนักท่านอ๋องน้อยต้องไม่เป็นไร จังวีจินพูดปลอบใจเบาๆอวินชายก็พยักหน้าตาม ท่านอ๋องน้อยเป็นคนฉลาดเฉลียวสามารถเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้แน่ๆบางทีเขาอาจกลับมาเองก่อนเวลาอาหารเย็นก็ได้ อินชิงเสวียนพยักหน้าแรงๆใช่เขาจะกลับมาแน่นอน แต่ในใจกลับรู้สึกสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆหวังว่าไปเสวียจะใช้ประสาทสัมผัสอันเฉียบแหลมตาหาเย่จิงหลานจนพบ แต่พอนึกถึงฝนเมื่อคืนก็รู้สึกหนาวจับขั้วหัวใจทันที ถึงจะยังหลงเหลือร่องรอยใดๆแต่เกรงว่าจะถูกชะล้างออกไปด้วยน้ำผู้วิญญาณแล้ว หวังว่าสวรรค์จะคุ้มครองไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา อินชิงเสวียนยังคงสวดภาวนาอยู่ในใจแต่ยังพะวงกับผลได้ผลเสียตลอดช่วงบ่ายจึงผ่านไปท่ามกลางหมอกควันเช่นนี้ อย่างไรก็ตามปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ตกดินยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับเย่จิงหลาน หรือว่าเขากลับไปสู่ยุคปัจจุบันแล้ว ไอ้บ้านี้ไม่มีน้ำใจเสียเลยยังไม่ได้ทำสามสิ่งที่สัญญาไว้เลยเขาจะไปจากตัวเองได้อย่างไร อินชิงเสวียนยิ่งคิดก็ยิ่งวาวุ่นใจเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อลูก นางจึงให้อวินฉายอุ้มเสี่ยวหนานเฟิงออกไป อินชิงเสวียนยังไม่ได้กินข้าวเย็น ไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืนจิตใจสับสนวุ่นวายในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วจึงเตรียมที่จะพักผ่อน ทันทีที่นอนบนเตียงมีบางอย่างเหาะเข้ามาจากหน้าต่างกระแทกหัวเตียงเสียงดัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่ 830 เทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติ อินชิงเสวียนลุกขึ้นนั่งทันทีอาศัยแสงสลัวของตะเกียงน้ำมัน นางมองเห็นม้วนไม้ไผ่หนาเท่ากับนิ้วหัวแม่มือติดอยู่ที่ขอบไม้ข้างเตียง ม้วนไม้ไผ่ลึกเข้าเนื้อไม้สามเฟินเหลือไว้เพียงนิ้วเดียวเท่านั้น อินชิงเสวียนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวหากสิ่งนี้โจมตีใส่ตัวเองเกรงว่านางคงไปพบยมบาลแล้ว นางรีบมาที่ประตู แล้วแง้มเปิดหน้าต่างเงียบๆลานบ้านเงียบสงัดไม่มีใครอยู่หน้าประตู ดูท่าว่าคนผู้นั้นจากไปแล้วอินชิงเสวียนแลกพลังจากมิติดึงม้วนไม้ไผ่ออกมา เห็นข้อความเล็กๆเขียนอยู่บนนั้น หากเจ้าต้องการช่วยเย่จิงหลานต้องแลกกับพินการเวกขืนกล้ากระโตกกระตากหัวของเย่จิงหลานจะหลุดออกจากบ่า หัวใจของอินชิงเสวียนเต้นรัวเกิดเรื่องขึ้นกับเย่จิงหลานจริงๆแล้วจึงพลิกม้วนไม้ไผ่อีกด้านหนึ่งในนั้นเขียนว่าคืนนี้ยามเที่ยงคืนเมืองเติงหลงหนึ่งพินแลกหนึ่งคน อินชิงเสวียนถือม้วนไม้ไผ่ไว้ในมือ ลายมือบิดเบี้ยวเหมือนตัวอักษรเด็กๆและอีกฝ่ายเอ่ยถึงพินการเวกถึงใช้หัวแม่เท้าคิดก็รู้ว่าเป็นคนตงหลิว หรือว่าพวกเขาแทรกซึมเข้ามาในหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์แล้ว อินชิงเสวียนคิดถึงเทียนเซอหลินพวกเขาทันทีแต่เมื่อดูจากท่าทีของเจ้าสำนักเซี่ยวที่มีต่อพวกเขาดูเหมือนจะไม่ใช่ชายชราเดินทางท่องเที่ยวทั่วยุทธภพมาหลายปีคนพวกนั้นจะหลอกตาเขาได้อย่างไร นอกจากนี้เถียนเซอหลินพวกเขาล้วนรูปร่างสูงใหญ่แตกต่างจากผีแคระพวกนั้นมากนัก เมื่อวานนี้พวกเขาก็ถูกฆ่าเช่นกันคิดว่านี่คงไม่ใช่เรื่องโกหก ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือมีศิษย์ทรยศอาจารย์บางทีเขาอาจซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งแอบสังเกตตัวเองเงียบๆเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของอินชิงเสวียนไม่ว่าอย่างไรนางก็ไม่กล้าเสี่ยงชีวิตของเขา หากจากไปตอนนี้ยังสามารถไปถึงเมืองเติงหลงได้แต่จะปล่อยให้พินตกอยู่ในมือของพวกเขาไม่ได้เด็ดขาด อินชิงเสวียนเดินกลับไปกลับมาทันใดนั้นนางก็ตาสว่าง ชาวตงหลิวรู้เพียงอานุภาพของพินแต่ไม่เคยเห็นพินจริงๆฉะนั้นตัวเองก็สามารถหาพินปลอมไปแทนได้ พอนึกถึงคำว่าปลอมก็ยิ้มเยาะในใจ นางหลบเข้าไปในมิติแรกเครื่องพิมพ์3มิติเครื่องหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานพินการเวกก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของนาง ไม่ว่ารูปลักษณ์หรือความหนาบางของสายพินล้วนเหมือนกับพินการเวกของจริงไม่มีผิด อินชิงเสวียนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจหากล้องพินกำมะหยี่เก็บพินเข้ากล่องแล้วเปิดประตูอย่างเงียบๆนางเคยได้ยินเจ้าสำนักเซี่ยวพูดถึงทางไปเมืองเติงหลงแต่เดินตรงไปทางทิศตะวันตกตลอดก็จะถึงแล้ว มีศิษย์กลุ่มหนึ่งลาดตระเวนอยู่ข้างนอกอินชิงเสวียนหลีกเลี่ยงพวกเขาแลกเปลี่ยนความเร็วของมิติแล้วมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกในเวลานี้เย่จิงอวีอยู่ในห้องของเจ้าสำนักเซี่ยวไปเสวียกำลังนอนอย่างเกียจคร้านที่ปลายเท้าของเขาเซี่ยวอินหวนและฮวาเชียนนั่งทางด้านขวา บ่ายวันนี้เขาตรวจค้นทั่วทั้งเมืองแต่ยังไม่มีร่องรอยของเย่จิงหลานเย่จิงอวีก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ดี สีหน้าของเจ้าสำนักเซี่ยวดูไม่ดีเช่นกันเขาเอามือไพล่หลังเดินไปมา เด็กน้อยคนนี้ถือได้ว่าเป็นศิษย์ที่ลงทะเบียนของหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจปล่อยให้เกิดเรื่องขึ้นได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเขาได้สร้างเรือขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันแล้ว เดิมทีเจ้าสำนักเซี่ยวไม่ได้เป็นดูเด็กนี่นะ แต่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาความประทับใจของเขาเปลี่ยนไปมากคิดไม่ถึงว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เซี่ยวอินหวนอดไม่ได้ที่จะพูดว่าหรือว่าหลานเอ๋อประสบอุบัติเหตุขณะต่อเรือ เย่จิงอวีพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามต้องเกี่ยวข้องกับคนตงหลิวแน่ เซี่ยวอินหวนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าปีก่อนเราได้ตรวจสอบสายลับอย่างละเอียดแล้วไม่น่าเป็นไปได้ที่สายลับจะแอบเข้ามา เจ้าสำนักเซี่ยวหยุดกระทันหัน หรือจะเป็นคนที่เถียนเซินหลินบอกว่าสามารถใช้วิทยายุทธสีม่วงได้หวาเชียนไปเรียกเถียนเซินหลินมาเดี๋ยวนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ